สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่อ้ำ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ULKA ได้จัดกิจกรรม ULKA Workshop ครับน้องแตม
มันคืออะไรครับพี่
มันคือการสอนคอนเทนต์ให้น่าคลิก เปลี่ยนธุรกิจให้เป็นกำไรนั่นเองครับน้องแตม
ต้องแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอนถ่ายรูปวิดีโอ การชงเครื่องดื่ม และจบด้วยการตัดต่อวิดีโอด้วย CapCut บอกเลยนะครับว่างานนี้ฟรีทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ส่วนบรรยากาศในงานนั้นจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับพี่อ้ำ
ไปกันเลยครับ
นั่นผสมกันเพื่อที่จะแต่ง นะครับ แต่ตอนนี้
และที่เราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อต้องการจะพัฒนาความรู้ใหม่ๆให้กับลูกค้าที่สนใจ ก็หวังว่าประสบการณ์ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับลูกค้าไม่มากก็น้อยนะครับน้องแตม
เดี๋ยวเรานะครับไปถามความรู้สึกของลูกค้าที่มาเรียนกันดีกว่าครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับกับการมาอบรมที่ ULKA
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะแบบว่าไม่คิดว่าเรื่องเกี่ยวกับการชงกาแฟที่หนูตอนแรกคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากแล้วก็ลงทุนสูงอะมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายขนาดนี้
Workshop
ก็ถือว่าเกินคาดเลยนะครับที่คนให้ความสนใจกันเยอะขนาดนี้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเราด้วย ฝากด้วยครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับ ให้ปรับปรุงแก้ไขสามารถแจ้งได้เลยนะครับ เราจะนำไปพัฒนาในครั้งต่อๆไปให้มันดียิ่งขึ้นนะครับผม
สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าและผู้ที่มาร่วมกิจกรรม ULKA Workshop ในครั้งนี้ และคลิปนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีลูกค้าที่น่ารักของเราทุกคน เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งนะครับมาจากการสนับสนุนของลูกค้าทุกท่าน และเรานะครับจะนำไปสร้างกิจกรรมดีๆแบบนี้ในโอกาสอื่นๆ อีกมากมายครับ
ใช่แล้วครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมดีๆแบบนี้ในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต่ายเป็นแม่บ้านที่ ULKA เป็นยังไงบ้างพี่
ดีมากเลยค่ะ มีกิจกรรมให้ทำแทบจะทุกวันเลย น้องๆก็น่ารักกันทุกคน วันนี้มีลูกค้ามาเยอะแยะเลย
แล้วสรุปโดยรวมเป็นไงพี่
เหนื่อยค่ะ